ก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สาวมาจากไหนครับนี่
มาจากปังปอนค่ะ
บางปอน คนก็มาเที่ยวเรื่อยๆ ข้างบนหน้าค่าขึ้น หนึ่งร้อยบาท มีเนื้ออะไรบ้างครับ
เออมีเนื้อสดกับเนื้อเปื่อย
โอ้ในสด สองทางติดต่อผู้ไทยฝั่งลาว เฟซบุ๊ก ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ โทร ทักทายพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุคนเด้อตอนนี้ทริปการท่องเที่ยวการเดินทางของซุมเฮากากำลังเยอะมุ่งหน้าไป สวนนงนุชพัทยา แต่ว่าในระหว่างทางฮานาเพิ่นว่าว่ามีร้านกาแฟแบบเอาเครื่องบินซากเครื่องบินเก่าๆมาประดับหนนะ ก็เลยเพิ่นจะพาแวะไปเที่ยวหม้องนี้ก่อนเล็กๆน้อยๆก่อนสิไปเพราะว่ามันเป็นทางผ่านพอดี ตอนนี้กำลังหาทางยูเทิร์นกลับมาหม้องนั้นพอดี เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเดียวเด้อ
ไปยังอยู่แล้ว
ต้องซื้อบัตรไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะต้องซื้อตรง
เท่าไหร่ครับ
อ่าหนึ่งร้อยค่ะ
ร้อยบาทต่อคนเด็กเสีย
หนึ่งร้อยแล้วก็อยากอยากได้กาแฟอะไรก็หนึ่งแก้ว
เลี้ยงน้ำใช่ไหม
ค่ะใช่
เลี้ยงน้ำด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สาวมาจากไหนครับนี่
มาจากปังปอนค่ะ
บางปอน ครับ เป็นคนจังหวัดอะไรเอ่ย
คนไทยใหญ่ค่ะ
คนไทยใหญ่ อ๋อไม่น่าละสวยดี คนไทยใหญ่
ค่ะ
ผมก็มีเพื่อนไทยใหญ่ผิวขาวทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ไปก่อน
ครับ ขอบคุณครับ
ไปค่ะ
นี่ ทีมงานของเราเยอะเลยวันนี้
ไอ้นี่นี่ยิงปืนแล้ว
ยิงปืนก็ได้
ฟ้าด้านบนนะครับ หรือตั๋วใต้ปีกนะครับได้เลยนะครับ จำกัดหนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่ง
ของแท้แล้วครับ
มันจะเป็นทหารบกสหรัฐ
อ๋อ เป็นมือสองนะครับ
นี่ลายนาวิกโยธิน ใช่ไหม
ใบละสองร้อย
ตัวนี้ดูดูตัวนี้เออน่าจะไม่ใช่ใช่หน้า Made in
อันนี้คืออะไรครับ
อาหารเออ ของทหารสหรัฐ เรียกเป็นหลักนะ
ใช่ค่ะ
อาหารของทหาร
กระเป๋าพึ่งก็จะเอากระเป๋าทหาร
อ้าว มันกินได้เหรอครับ
กินได้มันจะมีหลายหลายชนิดนะ
ใช่ค่ะมีหลายเมนูค่ะ
ขนมปังมีเนยมี ถั่ว
ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับทั้งหมดนี่เขาเรียกว่าอะไร
สามอ๋อข้างบนเหรอคะ
ทั้งหมดทั้งหมดนี่เลย
อ๋อสามสามหนึ่ง station ค่ะ
สามสามหนึ่ง station เป็นร้านกาแฟใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นคาเฟ่กาแฟ
เป็นคาเฟ่กาแฟ แต่ว่ามีขายทุกอย่างเลย เสื้อผ้าอะไรเป็นชุดทหารทั้งนั้นเลย เกี่ยวกับทหารรบก็มี ถ้าถ้านักบินก็จะใส่แบบนี้แหละครับ นักบิน มีใส่หน้ากากแบบนี้ด้วย สุดยอดสุดยอด พี่จ๋าครับ อันนี้มันขึ้นกับจังหวัดอะไรนะครับ ที่นี่
น่าจะเป็นจังหวัดชลบุรี
ชลบุรีแล้วครับ
น่าจะเป็น พัทยา
ครับก่อนจะเข้าสวนนงนุชใช่ไหมครับ
ครับผม
ต้องผ่านตัวนี้ก่อน ก็เลยแวะเที่ยวตรงนี้ก่อน เดี๋ยวสักพักค่อยไปสวนนงนุช
กันนะ
นี่จะคุณหมกสมัยก่อนเนี่ยทหารสมัยก่อนเนี่ยเหล็กแท้เนี่ย เนี่ยของสมัยก่อน
โอ้ ดาบ
สหรัฐ
เนี่ยรัสเซียบราซิลเนี่ยเหล็กแท้
ดาบ
เนี่ยเหล็ก
ยาวมากเลย
นี่ไทยไทย
กล้องส่องทางไกล โอ้สวยเลย
ของนาวิกโยธินสหรัฐ
ทหารสหรัฐเหรอครับ
ครับนาวิกโยธิน
นาวิโยธิน
นั่นตาตาสัญลักษณ์เฉย
ชุดเต็มยศ
อันนี้เขาเอามาจากไหนครับทำไมเขาเอามาขายไปนี่
น่าจะมาจาก จากนอกเลยนะของนอก
อ๋อครับผม
ของเก่าเขาจะส่งมาขาย
นี่เสื้อผ้าก็เต็มเนี่ยเสื้อผ้าทหารทั้งนั้นเลย
ส่วนมากจะลงเรือมาของมือสองมืออะไร
ครับผม อืม
กระจกอยู่ทางด้านนี้นะคะลูกค้า
อ๋อหมวก
เนี่ยเสื้อทหารอเมริกาเนี่ย
ผมส่องทางไกล
ราคาเท่าไหร่ครับ พันสอง
อันนี้เป็นธงแล้วครับ
ธงธงสหรัฐ
ธงสหรัฐของแท้เลย
แท้แท้
อ้าวเขาเย็บเองนี่มา มาเย็บที่ไทยมั้งนี่
มันจะเป็นต้องเป็นผ้าแบบพิเศษของเขาเวลาถูกลมจะได้แบบสะบัด
หนึ่งพันนั่นเนี่ย อ๋อ อ่าผ้าดีๆหน่อยก็เจ็ดร้อยนี่ ตัวนี้แปดร้อยแปดร้อยห้าสิบ ข้างบนมียิงปืนด้วย คนก็มาเที่ยวเรื่อยๆข้างบนหน้าค่าขึ้น หนึ่งร้อยบาท ตอนนี้เคยจะฮอดทางแวะเข้าสวนนงนุชแล้ว โอ้วิวสวยๆทั้งนั้นเลยครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ทางไปสวนนงนุชพัทยาครับ โอ้สวยสวยพระพุทธรูป โอ้โน่นอยู่เขาน่ะ กลางคืนนี่น่าจะมีไฟประดับสวย เขาสีจันทร์
อ๋อ อันเจอร้านอาหารไหมเนาะกินก่อนเนาะ
จะถึงเมืองพัทยาแล้วนี่
แล้วในออมสินน่ะใช้ให้ตังไปหยอดไอ้เตี้ยอ๋อ
เห็นตึกหลายหลายตึกจีจีอยู่ ตอนนี้อบต.อูเพิ่นกับพี่จ่าเพิ่น พาแวะมากินก๋วยเตี๋ยว ก็เราไปสวนนงนุชเพราะว่าตอนนี้เทงแล้วเวลาก็ได้ส้มโอขาวน้ำผึ้ง นี่สามสิบห้าบาท ลูกละสามสิบห้าบาทได้นี่ สามลูกร้อย มีเนื้ออะไรบ้างครับ
เอ่อ มี เนื้อสดกับเนื้อเปื่อย
โอ้เนื้อสดกับเนื้อเปื่อยเป็นเนื้อวัวใช่ไหมครับ ครับผม อืม
มันมาขอ
โอ้น่าอร่อย
ขอโยโก้หน่อย
โอ้ใส่เยอะด้วย
เออก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อืม พี่จากินก๋วยเตี๋ยวเป็ด
แซ่บๆอร่อย
อืม
ชลบุรี
นี่ อร่อยไหมน้ำขิง อร่อยก็ได้ใช่ไหม อร่อยก็ได้ ยายล่ะ ยายเส้นเล็ก เส้นเล็กเป็ด เป็นไงบ้างครับยาย อร่อยไหมครับ
ไม่ค่อยปานใด
บ่แซ่บปานใดบ่ครับ
อืม
บ่ถึกปากปานใดน้อ
บ่
แนวใดจะถึกปาก
ก็ก๋วยเตี๋ยวนี่แหละอยู่บ้านเฮามันแซ่บ
อ๋ออยู่บ้านเฮาแล้วแซ่บกว่านี้เนาะ
เออ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อนี่มากินก๋วยเตี๋ยวน้ำเดียวเด้อนี่
อืม
อืมก๋วยเตี๋ยวแซ่บแซ่บ นี่
ครับ
สวัสดีครับ นี่เพิ่น
สวัสดีครับผม ครับ
อบต.อูเพิ่นก็พามาเที่ยว
อืม
แวะมากินก๋วยเตี๋ยวก่อน แซ่บอยู่บ่ครับผม
ยางแซ่บแล้วสองสองถ้วยแล้วเบิดแล้ว
โอ้หมดสองถ้วยแล้ว <laughs> แน่นอนอะไรแสดงว่าแซ่บอะไรนี่
ครับผมเป็ดครับ เป็ดเป็ดเจ้านี้ไม่ไม่มีกลิ่นครับ
ครับผม
ทำสวยไม่มีกลิ่นสาบทำอร่อย เป็นอาหารมุสลิม
นะครับ
แถวชลบุรีครับ
ของค่อยนี่เนื้อเส้นเล็กเนื้อ เดี๋ยวจัดการก่อนเด้อ กินสองอย่างเลยนะ อันนี้พี่จ่าเพิ่นซื้อไว้เพิ่นซื้อไว้ให้อันนี้นะ เลยต้อง เลยต้องกิน
เอาข้าวมากินกลางทาง
กันถ้าไว้ดนๆนี่ อย่ามันเส ตัวนี้ก็แซ่บอยู่นี่ พี่จ่าเพิ่นซื้อไว้แต่เช้านี่ ยังมีท่านได้กินเลยมากินกับก๋วยเตี๋ยวนี่นะ มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อแซ่บๆตอนเทงนี่ ก่อนเราไปเที่ยวต้องกินข้าวให้อิ่มๆก่อน